เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ นอนบ่เบิดเด้
มี
อ๋อกูวายมันคือแน่นแท้
แล้วฝาปั๊ม
โอ้เนี่ย
สองตัวไม่ใช่เหรอ
เหยียบแตกแล้วมึงอ่ะ ตัวเดียวนี่เลยเนี่ย
ก็
พี่ต๊อดจัดให้ครับเมื่อกี้ถอดไม่หมดนะ
เป็นลม
พี่ต๊อด
เลยไอ้
<laughs>
วายมันโกเคยออกยากกว่านี้นะเห็นบ่ติดบูดนะ
มันออกไม่ยากก็เห็น เมื่อกี้พี่เห็นกูงัดเด็
โอเค
เอ้ามันไม่ใช่นี่หว่า
ออกแล้วมาดูกัน
นี่โปรเกนมันบ่เข้านี่
โอ้ยปัญหาขี้หมาครับ
บัดนี้โปรเกนเฮาสิบ่มีเด้อบัดนี้
ไปซื้อร้านนี้ท่านมันร้านน้ำพุนี่
เดี๋ยวเอาเก่าใส่หน้าสิ
เอาค่อยๆไล่ครับเขาพอดีเขาปิดโปรเกนมาไม่ดีครับมันเลยซึมออกโอ้ยเนาะทำนี่ก็เฮ็ดเป็นเนาะ
กินเห่าเถอะ แต่ว่าเย็นมัน
โปรเกนพับมันบ่เข้าร่องมันเนาะ มันบ่อยู่แล้ว
โปรเกนฝาคลาสมันไม่ดีครับทิ้งเลยฮะชุดนี้เดี๋ยวหาชุดใหม่มาใส่ให้แล้วก็เราต้องล้างแล้วขูดให้เรียบก่อนหาใหม่มาใส่แล้วก็ ประกบเข้าไปเลยฮะ
โปรเกนบ่เขาลอง
โอ้ยเนาะรถคันละเกือบ ครึ่งแสนครับไม่เกือบละครึ่งแสนนะทำมาแค่นี้นะโอ้ยเนาะ โอเคเราเปลี่ยนประเกนกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับรวมไปเลย
เอามาดูข้างในกันครับเดี๋ยวให้พีทรีวิวครับผม
นี่ครับดูคลัตช์ซิ่งครับเนี่ย
ครับ
คลัตช์ซิ่งครับเนี่ยชุดในล้างครับล้างบางหมดแล้วครับเนี่ย
ครับล้างบางเลยครับ
ครับกัดฟันกัดอะไรมาเรียบร้อยครับ
เฟืองเล็กลงนะครับเฟืองเล็กมากเลย
ครับใช่แล้ว
เอาให้ดูกัน
เดี๋ยวเรากำลังแก้ปัญหาน้ำมันซึมนิดนึงนะครับเมื่อกี้
เยี่ยม
น้ำมันซึมครับ ก่อนรถจะวิ่งเราต้องเช็คให้พร้อมนะครับไม่งั้นส่งผลเสียต่ออะไรในเครื่องเราหลายอย่าง
เยี่ยมครับ
มันจะทำให้บานปลายได้นะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ต้องใส่ใจนิดนึง
โอ้เยี่ยมครับใส่ใจเมียไหมครับ
ใส่ใจทุกวันครับ
<laughs> โอเคครับเอาเดี๋ยวกำลังขูดอยู่เดี๋ยวกำลังขูดอยู่
โดนแล้วตอด
ไปเฝ้าไป โอเคครับทำความสะอาดฝาเรียบร้อยครับ
ก่อนรถคันนี้ไปทำอีกเนี่ย
โอเคครับเอาไล่กาวซะหน่อย
นั่นน่ะว่าเราโปรเกนเก่ามันไม่โปรเกนใหม่
โอเคครับ พอดีตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับร้านอะไรมันก็ปิดแล้วล่ะเราก็ไปหาอะไร ประเกนเก่าๆมาใส่นะครับ
เก่าการไปได้อยู่
ประเกนเก่าๆนี่มันก็ไม่เก่าแล้วครับมันก็ใช้ได้อยู่นี่ นะ เลยต้องใส่มันเป็นงานด่วนนะครับเพราะว่าเราจะไปวิ่งทริปกันพรุ่งนี้ ทาบางๆก็พอนะครับทาหนามากเดี๋ยวมันปูดเดี๋ยวมันซึมแล้วกาวไหลออก โอเคครับ ทากาวเสร็จก็ประเกนลงเลย นะ เอาประเกนลอยตรงบูธแบบนั้นนะครับให้มันลอยๆไป สงสัยเจ้าของเดิมเขารีบไปหน่อยครับทำให้มันประเกนมันโดนทับแบบนั้น เอาแล้วสวยงาม งานศิลปะนะครับนี่มันของเล่นเด็กน้อยนี่แหละเราต้องแบบเป๊ะๆเลยนะครับห้ามแบบ เมื่อกี้อ่ะ
เป๊ะบ่ล่ะ
นั่นแหละหลุดแล้วเห็นไหม
หลุดแล้วทีนี้ดีกว่า
นั่นแหละเกี่ยววางนั่นแหละมันมีบูตุกตูนะ
บูททั้งนี้มีทั้งนี้สลับกันนะ
บูทตัวนั้นอยู่ตรงแข้งบูทตัวนี้อยู่ตรงฝาเอาละทีนี้ เดี๋ยวย้ายมาที่ ตัวฝาครอบดีกว่าครับจะได้ประกบสบู่ หลังจากที่ประกินวางบนฝาครอบแล้วก็ประกบเลยครับ ให้บูท2ตัวตรงกันแค่นั้นแหละแล้วก็เคาะไปนี่แค่นั้นแหละทำมาเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยทำเนี่ยโอ้ เอาไล่ดูว่ามันทับกันแบบเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า นั่นแหละจุดเด็ดอยู่ตรงนั้นแหละจุดเด็ดอยู่ตรงนั้นแหละเนาะ ทำรถกลางคืนนี่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคน่าจะได้แล้ว ใส่น็อตยึดเลยครับไม่เป็นการเสียเวลา เอา พอดีมันมืดครับกลัวไม่ 100% กลัวมันไม่เสียบกลัวมันไม่จบต้องส่องดูให้ละเอียดว่าโปรแกรมน่ะ ว่ามันไม่แลบมันไม่ overlap กันนะครับ เหมือนเมื่อกี้น่าจะโอเคแล้วล่ะทีนี้ไล่น็อตกันเลย อ้าว แน่นๆแล้วนะครับตัวครอบ ฝาคลัช ทีนี้ก็ ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่เราเคยทำคลิปรีวิวไป เปลี่ยนให้มันสั้นลง หมุนให้แน่น ก็น่าจะใส่สายคลัตช์แล้วก็ใส่สายหม้อน้ำเติมน้ำเข้าไป ก็น่าจะจบแล้วครับเดี๋ยวเรารอดูตอนสำเร็จเลยดีกว่าครับ FC อ้าว FC ครับมาต่อกันครับสำหรับเซอร์ปิโก้ใส่สายน้ำเรียบร้อยนะครับระบบน้ำต่อเข้าเรียบร้อยแล้วฝาคลัตช์ใส่คลัตช์ใส่ไปแล้วยังไม่ใส่ตัวนั้นนะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับกำลังแบบวุ่นวายในการเอารถเข้าบ้านอยู่นะโอ้ฝนตกหนักเลย เดี๋ยวเรามาเก็บงานใกล้จบแล้วล่ะ เดี๋ยวดูกันแบบยาวๆเลยครับ ดูกันยาวๆเลย ร้านเงียบแล้วฝนก็ตกแล้วไม่มีเพื่อนคุยก็ดูกันยาวๆเลย เทน้ำมันเครื่องเลยต้อง ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเทเดี๋ยวมันหก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กลวยเติมนะถ้าเราใช้กลวยเติมก็สบายหน่อย
โอเคแล้ว
เรียบร้อยดีเติมน้ำมันเครื่อง เคยทำคลิปไปแล้วนะครับตามนั้นแหละ
ขั้นตอน
คันเดิม <laughs> คันเดิมคันเดิมแต่แกะใหม่ บอกเลยว่ารถเก่าเป็นอย่างนี้แหละครับไม่ใช่ว่าแกะรอบเดียวมันจะจบถ้าปัญหามันมาแล้วก็ต้องแกะอีกแกะอีกแล้วก็แกะอีกครับ แกะไปแกะมาห่างซ้ำนะครับพังเลย
ขึ้นไปมา
ครับพังเลย พอดีคันนี้เจ้าของใหม่เขาเพิ่งไปซื้อมานะซื้อมาเสร็จไม่รู้ว่ามันเป็นงานด่วนนะครับรีบซื้อรีบเอามาดูปรากฏว่าปัญหามันก็เยอะอยู่นะราคาก็ครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนนะครับ50,000นะครับประมาณนะคันนี้50,000กว่าบาทนะไม่จบนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อรถ50,000กว่าบาทจบไหมบอกเลยว่าไม่จบครับเอามาเก็บเนี่ยโอ้เยอะแล้วนะเก็บเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นโอ้เยอะแล้วนะ
แค่ตัวก็ยัง
ครับ เอาเฉพาะเปลี่ยนอะไรใหม่เนี่ย10,000กว่าบาทแล้วเนี่ย นะแต่อาศัยว่ามาทำกับเราเลยราคาก็เลยไม่สูงมากนะถ้าไปทำกับเจ้าอื่นผมบอกเลยว่าหนักหน่วงก็เติมน้ำนะครับทีนี้ เพราะว่าทางเราเนี่ย ราคามิตรภาพนะมิตรภาพจริงๆนะอะไรใช้ได้เราก็แนะนำให้ใช้ไปก่อนนะครับเราจะไม่เน้นเบิกใหม่ทั้งหมดถ้าเบิกใหม่มันดีนะครับแต่มันใช้งบสูงมากเลย งบมีเบิกเลยอ้าวน้ำหมดครับทีนี้ นี่ครับ หมดแล้วก็น้ำนี้ต่อเข้าไป น้ำหม้อน้ำไม่ควรใช้น้ำก๊อกนะ มันจะเป็นตะกันในหม้อน้ำนะหม้อน้ำจะผุได้ใช้น้ำแบบนี้แหละดี มีเอทิลีนไกลโคลนะครับ ในมันจะมีน้ำยาหล่อเย็นผสมได้เลยนะครับสำหรับหม้อไอ้น้ำของ Honda เนี่ย
เอออันนี้ก็ปวดมันเขาหนาสิหรอ
มันสีฟ้านี่ วายสีชมพู น้ำโตโยต้าหรือเปล่าน้ำโตโยต้านะครับโตโยต้า
ปวดเขาหนา
ส่วนใหญ่ร้านเราจะใช้ของโตโยต้านะครับของแท้เลยใช้ของโตโยต้าเลย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่คือเปิดสวิตช์ ปั๊มติ๊กนะครับให้ปั๊มติ๊กทำงานไล่ระบบน้ำเวลาปั๊มติ๊กทำงานระบบน้ำมันหมุนนะครับน้ำมันจะลดลงไปนิดนึงนะครับเราก็เติมเข้าไปใหม่ให้มันเต็ม ตอนนี้บอกเลยนะ FC กระแสเซอร์ปิโก้มาครับ ตอนนี้ราคาเซอร์ปิโก้มานะ มือจะแบบสภาพไหนก็ช่างมือ8มือ100อะไรก็ช่างถ้ามีเล่มโอนสภาพแบบใช้ได้ไปต่อได้เนี่ยโอ้โหอย่างไวนะครับราคาปิดปั๊บปิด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 เลย อะไรราคาก็ดีนะครับดีคือดีต่อคนขายนะครับแต่ไม่ดีกับคนซื้อนะ <laughs> อย่างหน้ากากเนี่ยผมเห็นบางคนนะเฮ้ยหน้ากากแท้เนี่ยพลาสติกคู่เนี่ยโอ้จะถามนะว่าหน้ากากคู่เท่าไหร่ของแท้ต้องถามว่ามีของหรือเปล่าใครจะขายให้เนี่ยบางคนมีเงินเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะหน้ากากคู่หน้าเนี่ย
เออเด็กไปยังมาเอามันสองหมดเลย
ครับราคาแพงมากนะครับ10ใบเทาแล้วครับตอนนี้ถ้าของเบิกนะฮะหน้ากากคู่หน้าเนี่ยพลาสติกสองคู่เนี่ย10ใบเทาแล้วนะ10,000เลยนะเนี่ยอยู่ทางเราเนี่ยเห็นไหมครับจอด3คันเลยคู่กันเลยเนี่ยนะเนี่ยแต่ว่าหน้ากากนะไม่ยังไม่นับรวมคันนะเนี่ยโอ้โห มาทีละ3เลย เอาจบแล้ว FC จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวฝากเฟซช่างไว้ให้หน่อยนึง แต่บางคนอยากทำอยากส่งเครื่องมาทำส่งมาได้นะครับคุยกันได้เลย คุยกันได้ง่ายๆเลยตกลงได้ งบเยอะของแท้งบไม่เยอะ ใช้ได้ใช้ไปก่อนนะครับมีหลายแบบเพราะว่าทุนทรัพย์ของเราไม่เหมือนกันจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไป เดี๋ยวจะหารถเด็ดๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคไปแล้ว FC สวัสดีครับ